นกเขาตู้ภาคคูก็ยังขัน กาว่าวอนภาคค้อนก็ยังฮ้อง บาดว่าน้องภาคอ้ายคำเดียวบ่เอิ้นสั่ง คันบ่เอิ้นสั่งใกล้ก็ขอให้เอิ้นสั่งไกลแหน่ถอน หวัดดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ตามสัญญาครับวิดีโอที่สี่ของการฝึกพิณ ลายตั๋วกินเหล้าซิ่งตั๋วกินเหล้า มามาเข่งสายกันเลยครับผม สายล่างมีครับ สายกลางล่า สายเทิงสายสามมี สายกลางสายหนึ่งล่า สายกลางไม่โทษครับ สายหนึ่งมี <laughs> มีมีมีสายกลางล่า สายเทิงมี ครับ ผมสิขอเล่นน้ำลองไปก่อนนะครับจากรอบ <coughs> เป็นการทบทวนวิดีโอที่หนึ่ง วิดีโอที่สองวิดีโอที่สามแล้วก็ต่อด้วยวิดีโอที่สี่เฮาสิฝึกมื้อนี้เนาะครับ ครับฮอดนี้เนาะครับ วิดีโอที่สามบัดที่นี่ เฮามาเอาวิดีโอที่สี่เป็นวิดีโอสุดท้ายของลาย ซิ่งตั๋วกินเหล้าเนาะครับสิมีอยู่ว่า ครับ ที่แถวสั้นๆครับตอนจบมาเอาตัวโน้ตกันเลยครับผม มีส้นมีมีส้นเลมีส้นมีลามีส้นเลมีส้นโด เฮาได้ใส่นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้หรือนิ้วชี้กับนิ้วนางก็ได้เนาะ มีซอนมี ลามีซอนเล มีซอนโด ต่อกันสิเป็น แถวที่สอง แถวที่สองก็คือกันกับแถวที่หนึ่งครับ เฮาเอา เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับ เฮาได้สองแถวแล้วเนาะครับ ต่อไปเป็นแถวที่สาม คล้ายๆกันครับมีซอนเล มีเลโดลา โดเลลาโด เอาแถวสามไหมครับ เอาหนึ่งสองสามต่อครับ เอาไหมครับหนึ่งสองสามครับ ครับ บัตรที่นี่แถวสุดท้ายครับ แถวที่สี่ ลามีซอนเล มีเลโดลา โดเลลาโด มีสี่แถวครับ มา เข้ามา <coughs> ทบทวนหนึ่งฮอดสี่นะครับบัดนี้ ครับจบครับสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับเนาะ ให้เราค่อยๆฝึกเอา <coughs> เฮาเข้าไปฟังใน YouTube นะครับไล่ ซิ่ง ตั๋วกินเหล้าครับ ลองลองเบิ่งลองลองเบิ่งนะครับ ถ้าลัง สมัยก่อนๆเก่านั่นเป็น เสี่ยง เป็นเสี่ยงตั๋วกินเหล้า ก็ใส่ได้ทั้งสองทั้งเสี่ยงทั้งสิ่งนะครับสมัยใหม่เป็นสิ่งครับ สมัยซุมื้อนี่เด็กน้อยบ่รู้จักได้คำว่าเสี่ยง <laughs> เสี่ยงเสี่ยงเมียงสมัยตะกี้มี ซุมื้อนี่เสี่ยงเมียงนิทานเด็กน้อยเสี่ยงเมียงบ่รู้จักครับ ก็เลยเป็นสิ่งสิ่งตั๋วกินเหล้าเนาะครับเนาะอันเดียวกันบ่เป็นหยัง สำหรับวิดีโอของผมนะครับ ถ้ามันช้าให้เฮาแตะหน้าจอ เออคันมันเร็วนะครับขอโทษได้หลายเฮาแตะหน้าจอ มันจะขึ้นตัวหนังสือแถวหนึ่งข้างเทิงเฮามาสังเกต ตัวกลมๆคือหัวน็อตเขาเอิ้นว่า ไอ้ ไอ้ตั้งค่าสัญลักษณ์การตั้งค่าเฮาแตะมองหันมันสิขึ้น ตัวหนังสือสายลายหน้าจอให้เฮา <coughs> มากลมเบิ่งจักหน่อยว่าความเร็วในการเล่นปกติมันอยู่หม้องใดสิอยู่ประมาณแถวที่สามที่สี่นี่แหละครับ เฮาไปแตะหม้องหันมันสิขึ้นตัวหนังสือสายลายอีกเฮาเลือกเอาบาดทีนี้ ซึ่งตอนผมเล่นอยู่นั่น มันสิคันแม่นรถมันแล่นร้อยวันดอก อันนี้แม่นซ้ำแล่นร้อยวันดอกคันเฮาอยากเอาช้ากว่านี้ให้เฮาเอานิ้วไปแตะ ไปกด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็สิเป็น ไหนมาแม่น คันมันยังเร็วอยู่เบิ่งนิ้วบ่ทันดอกว่าซั่นเอาช้ากว่านี้ได้บ่วะเฮาเฮ็ดใหม่แล้วก็ไปกด ศูนย์จุดห้าศูนย์ ครับมันสิเป็น มันสิเป็น slow motion เฮาสามารถเบิ่งนิ้วได้ อันนี้ก็หมายถึงว่าผู้บ่อยาก อยาก ว่าบ่อยากเบิ่งโน้ตเออบ่อยากขานโน้ต อยากเบิ่งนิ้วก็ได้บัดเถาะครับ คันเฮาท่องโน้ตมันก็เป็นมีมีซอนมีละมีซอนเลมีซอนโดคันเฮาสิว่าน้อยแบบโบราณก็ น้อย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 ครับ คันโบราณเข้าไปอีหลี บ่ท่องโน้ตบ่หยังให้เบิ่งมือ เบิ่งมือเอาเด้อว่าซั่นอาจารย์ว่าสมัยแต่กี้ครับ ครับ นี่แหละครับเป็นที่มาของการฝึกพิณ ฝึกได้หลายแบบนะครับมาเฮามาเอา วิดีโอที่หนึ่งฮอดวิดีโอที่สี่ครับบัดนี้ <coughs> ครับประมาณนี้นะครับ <coughs> ให้เฮาฝึกดูๆนะครับ อิหยังก็สู้ฝึกดูบ่ได้ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับเฮาฝึกพิณแต่ละมื้อแต่ละเทื่อนี่ ครูบาอาจารย์ <coughs> โทษครับท่านหนึ่งเพิ่นกล่าวไว้ว่า เฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสาร ฟังเบิ่งแล้ว เป็นตาอยากหัวอยู่เดะครับเม็ดข้าวสารพะนะ คือสิเก่งเทื่อละน้อยแหละคันเก่งหลายมันลืม มันสิลืม ฝึกมื้อละเล็กมื้อละน้อย จั่งผมความจำบ่ดีปานใดเนาะครับก็ห่าลางเทื่อก็ มื้อละสองแถวสามแถวไป เอาหลายกว่านั้นบ่ได้มันลืม บ่คือรุ่นหลัง เด็กน้อยรุ่นหลัง <coughs> พวกเขาเจ้า ความสมองความจำดีบ่ทันได้เสื่อมคือผู้เฒ่าเนาะครับ <laughs> บายดูๆครับ ขอให้เข่งเข่งให้มันถูกมีลามีซะแล้วก็เอาเลยครับ ฝึกอันใดติ ฝึก อันเฮาเคยเรียนมาล่ะ กับอีกอย่างหนึ่งคันเฮาฟังเพลงหรือฟังผู้ใดดีดพิณแล้ว หรือฟังลำฟังหยังแล้วคันม่วน คันม่วนตอนใดก็ช่างมันเถาะให้เฮาจำเอามาฝึก ครับ <coughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับ การฝึกพิณนี่ คือการเลียนแบบผู้อื่น ให้เฮาฟังดูๆ ฟังดูๆแล้วเล่นดูๆ ฟังจากไสซุมื้อนี้ครับ <coughs> ฝากโทษจากโทรศัพท์ครับ จั่งมัก <coughs> ขอโทษครับ จั่งมัก <coughs> ลายของไผเพลงหยังนี่เฮากดเข้าไปฟังดูๆมันสิจำได้ง่ายแล้วเฮามาฝึก มันสิไปได้ไวนะครับ คันเฮาบ่เคยได้ฟังจักเทื่อนี่มันก็บ่รู้จักสำเนียง เอามาฝึกก็ได้อยู่คือกัน หั้งแต่ว่ามันสิช้า คันเฮาได้สำเนียงฟังดูแล้วคันมาฝึกมือมันสิไปของมันเองนะครับ การฝึกดูๆนี่ <coughs> สิเกิดความชำนาญ คันชำนาญเข้าไปคักๆแล้ว ไปดีด บ่ต้องเบิ่งตัวโน้ตอันนั้นเขาเอิ้นว่านิ้วมีตา เป็นความใฝ่ฝันของคนหลายคนร่วมกันร่วมเทิงตัวผมเองนำครับว่าอยากดีดไปเรื่อยๆบ่ต้องเบิ่งตัวโน้ตแหม <laughs> เนาะครับเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ บ่มีอิหยังสู้ฝึกได้ครับ ตัวโน้ตห่าลางเทื่อ เฮาไปจดนำครูบาอาจารย์มาบาดเอามาเล่น บางเทื่อตัวโน้ตก็เสียไปเนาะครับบ่มีเพิ่มเดะ <laughs> อันนี้บ่เป็นหยังครับธรรมดาบ่เป็นหยังเล่นไปโลด บ่มีผิดเล่นพิณ สำคัญว่ามันสิม่วนน้อยหรือม่วนหลายเท่านั้นล่ะ ลูกฝึกนะครับ แต่ละแถวนี่เป็นลูกฝึกได้ดีมากๆ เอาเที่ยละ สี่เที่ยห้าเที่ยก็ได้ครับแถวหนึ่งเอาจนเฮาจำได้ หลังจากที่เฮานั่งดีดพิณแล้วมันปวดหลังปวดแอวให้เฮายืนดีดบัดนี้ ยืนดีดแล้ว เฮาปวดแข้งปวดขาเด้ว่าซั่นให้ย่างดีด เทิงย่างเทิงดีดไป ครับ ย่างดีด กลับไปกลับมาจั่งผมนี่เนาะครับกินข้าวแลงแล้วก็ถือพิณออกไปหน้าบ้าน ก็ดีดไปป้องแลงป้องแลงป้องแลงไปให้เฮามีความ มีแนวคิดจั่งซี้เด้อครับ ผมสิขอแนะนำให้หัดพิณ หรือเรียนพิณเพื่อเล่นให้เจ้าของฟังมันสิสำบายใจ บ่กดดันเจ้าของ คันเฮาเรียนพิณหรือหัดพิณไปเพื่อไปแข่งประชันขันขันแข่งกับผู้อื่น มันปวดหัวมันกดดันเจ้าของ ให้ฝึกเพื่อว่าเล่นให้เจ้าของฟังสิไปได้สวยนะครับโชคดีครับผม